สวัสดีครับ วันนี้ผมมาดูสุริยุปราคาในเกมโซล่าอะไรนะโซล่า ไม่ใช่ครับ โอเค น่าจะนะ โอเค สุริยุปราคาเกิดจากอะไร มันมีเงาอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่า มีดวงจันทร์อยู่ข้างบนนะ มันมีดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ พระจันทร์บังดวงอาทิตย์อย่างเงี้ย มันก็จะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง เราจะเห็นในอีก 2613 ในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าสุริยุปราคาเต็มดวง มันมีหลายแบบครับ สุริยุปราคาเต็มดวง และสุริยุปราคาบางส่วน และสุริยุปราคา
และจันทรุปราคา
วงแหวน ไม่ใช่ นี่มันสุริยุปราคาอย่างเดียว และสุริยุปราคาวงแหวน แล้วก็สุริยุปราคาผสม สุริยุปราคาผสมก็คือ บางที่ก็เกิดเป็นวงแหวน บางที่ก็เกิดเป็นเต็มดวง บางที่ก็เกิดเป็นบางส่วน สุริยุปราคาเต็มดวง สวยมาก
Up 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 is the you
สุริยุปราคาเต็มดวง วิทยาศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จ
พระบารมีมา
ไม่ใช่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอีไม่ใช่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 
จอมเกล้าอยู่หัว
ไอ้พูดผิดเดียว มีละและวิทยาศาสตร์ใน วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ของ รัชกาลที่ 4ที่ ดูสุริยุปราคาเต็มดวง 18 สิงหาคมครับ วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เคสุริยุปราคาเต็มดวง เกิดจากพระจันทร์ดวงอาทิตย์
มีคนเอาผ้ามาบังให้
เกิดจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกอยู่ในแนวเดียวกัน
ก็ป้าไง ก็เห็นป้านะ
และมีเงาดวงจันทร์มากระทบใส่โลกทำให้เกิดสุริยุปราคาเต็มดวงครับ และสุริยุปราคาเต็มดวงอธิบายง่ายมากครับ คนไทยตำนานหมู่บ้านไทยโบราณเชื่อว่า เอ้ยไม่ใช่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  เชื่อว่าเป็นราหูอมจันทร์ครับโอเค
ไม่ใช่ครับ
สุริยุปราคาเต็มดวง พระจันทร์มาบังดวงอาทิตย์ครับและ ทำไมพระจันทร์มันถึงอยู่ในตอนกลางวันได้ เพราะว่าดวงจันทร์มาวงโคจรรอบโลก เด็กจะยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ย ดวงจันทร์วงโคจรรอบโลกประมาณ1 เดือนครับ และ พอ และในอีกไม่ใช่ เลย และ2611 เมษายน 2613 เดี๋ยวจะเกิดสุริยุปราคาที่ประเทศไทยอีกครั้งนะครับ และ สุริยุปราคา เคยเกิดขึ้นที่ประเทศไทยพ.ศ. 2538 แล้วครับ2538 จะเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์ 2500 ปี 2613 จะเกิดสุริยุปราคาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โอเค สุริยุปราคาห้ามดูตาเปล่านะครับและสุริยุปราคาต้องใส่แว่น อะไรนะแว่นกระดาษแข็งอะ แว่นกระดาษแข็ง ที่มี ฟิล์มดูดาวฟิล์มดูดวงอาทิตย์อะ หรือว่าซื้อกล้องโทรทัศน์มาดูด้วยแต่ก็ใช้ฟิล์มเหมือนกันนะ สุริยุปราคาเป็นอันตรายกับดวงตามากเลย เด็กๆเล็กอ่ะห้ามดูนะ เด็กเล็กห้ามดู มันอันตรายต่อดวงตาเด็กนะ สุริยุปราคาเต็มดวงกับจันทรุปราคาเต็มดวง มา แล้วจันทรุปราคาเต็มดวงคือพระจันทร์สีเลือดและจันทรุปราคาเต็มดวงนี่ไม่ใช่จันทรุปราคาเต็มดวงนี่สุริยุปราคาเต็มดวงที่ผมดู จันทรุปราคาเต็มดวงก็คือพระจันทร์สีแดง เฮ้ย จันทรุปราคาเกิดจาก
คุณตา
ดวงอาทิตย์โลกดวงจันทร์อยู่ในแนวเดียวกัน และมีเงาโลกมาหาดวงจันทร์ แล้วพอดวงจันทร์เข้าเงาโลกมันก็จะมืดตื้อ แล้วทำไมดวงจันทร์เข้าเงาโลกต้องเป็นสีดำไม่ใช่เหรออ๋อเพราะว่า มันมีแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ตอนเย็นนั่นแหละตอนเย็น เด็กๆเคยเห็นดวงอาทิตย์เด็กๆเคยเห็นตอนพระอาทิตย์ตกดินไหมที่ท้องฟ้าเป็นสีส้มแดงเหลืองอ่ะ แต่มันหักเหไปหาดวงจันทร์ทำให้เกิดจันทรุปราคาเต็มดวงพระจันทร์สีเลือดแล้วจะเกิดวันเดี๋ยวปีนี้จะเกิดที่ประเทศไทยก็คือ
ผีเสื้อชุมชน
7-8 กันยายนเนี้ยจะเกิดจันทรุปราคาแต่
7ถึงชุมชน
เฮ้ย7-8 กันยายนจะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงครับ
7ถึงชุมชน 7ถึงชุมชน
7-8 กันยาครับ จะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงครับ2518ครับโอเค
7ถึงชุมชน รถเป็นชุมชนคุณดาวสุกเป็นชุมชนคุณสัญชัยเป็นชุมชน
ไม่ ชุมชนเราก็อยู่ชุมชนกันหมดแหละ
ก็สัญชัยเป็นคนชุมชนน่ะ
ซีซั่นซัมเมอร์ก็เป็นคนชุมชน
อาชีพอะไรอยู่
ซัมเมอร์ไม่อยากอยู่กับเพื่อนบ้านคนอื่นเลยเหรอมีมังกรอ่ะ เขาเรียกว่าคนชุมชน
โอ้ อ่านใครไม่อยากมีใช่อ่านว่าอะไรมีจีด้วยไว้
สุริยุปราคาเต็มดวงมันเกิดจากอะไรครับ ถูกต้องเก่งมากเลยทุกคน และสุริยุปราคาเต็มดวงอะ ทำไมมันถึงอันตรายต่อดวงตาเพราะว่ามีดวงอาทิตย์
เพราะว่ามีดวงอาทิตย์ไง
เพราะว่าห้ามดูดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณขี้หมา
เก่งมากครับ เด็กๆและ แง่ๆวันนี้ เราขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ และเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสุริยุปราคาจบแล้วครับ
โอ้
สุริยุปราคาจบครับ บ๊ายบาย
No calling.